ไข่เป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ฮ้างฮังครับนี่ครับ ไข่เป็ดเวียดนามนี่ครับโอ้โหตรงนี้ก็เป็นหมองแข็งๆครับแซ่บ
อุ้ย
ปกติเขากินก็ไข่เป็ดไข่ไก่ฮ้างฮังไหมหรอครับอันนี้ไข่เป็ดครับโอ้โห น้ำเยอะจริงๆ ครับโคเล่ครับ
อุ้ย
สวัสดีครับผมน้องครับเนี่ยครับมื้อนี้สิพามาดังไข่กินกับไข่เป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ฮ้างฮังครับมาครับดังไฟกันเลยครับนี่ครับขีกระบอง
ขี่กระบองขี่ไตมาแล้ว
เอ้าคือดับ อ้าวฮ้อนเต็มหนึ่งเด้อครับ ดังไฟกัน อันนี้เก็บไว้จะใส่มื้ออื่น
ขี่กระบองขี่ไตมาแล้ว
ยังอยากกินน้ำติ
แม่งมีหัวสมุนวะ
สมุนบ่ซอยหยัง
หุ่นตัวหนึ่ง
พี่น้องว่าติดบ่ครับ
บ่ติดครับ
ติด
บ่ติด
บ่ติดสิบ่ได้เนี่ย ติดแล้ว
มันติดแต่โดนแล้วครับ มันติดลุก แนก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  อวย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 มันทางลงนะ อวยเลยบ่ จับ คือแข็งแรงแท้
ใส่ฟืนอีกครับ
นะครับ น้องไปมันติดก่อน
เอ้ยดังไฟติดแล้วดิเมียแล้ว นะครับ
คิวเมียบ้านใด
บันไหนก็บุครับ นี่ครับเดี๋ยว ใส่น้ำก่อนครับน้ำบักพร้าวไว้มีครับเอาน้ำให้บาก่อน บ่ให้คนนี้ผู้ดีคนใจ
น้ำบอกความมันหายากครับ มันหาบ่พอมันเลยหายาก แม่นบ่
เอ๊ะดังไฟติดแล้วได้เมียแล้วเฮ้มาครับเอา หมอที่ใส่น้ำแล้วครับบ่เชื่อไหมด้วยครับ เนี่ย
อันนี้มันว่าเป็นน้ำบักพร้าวเด้ครับ
น้ำธรรมดาแล้วครับน้ำมะพร้าวมันหายาก
มันหาบ่พอแม่นบ่ครับ
ครับหายากก็แสดงว่าหาพ่อเอ้ยหาบ่พ่อครับ เอาไข่ใส่เลยเด้อครับ
อันนี้ไข่หยัง
ไข่เป็ดเวียดนามครับหรือว่าไข่ฮ้างฮังครับ
เอ้า ว่าไข่
ผมปกติเขากินก็ไข่เป็ดไข่ไก่ฮ้างฮังไหมหรอครับอันนี้ไข่เป็ดครับ
ว้าว เขาเอิ้นว่า ไข่เป็ดอันไทยบ่แม่นบ่เป็นหยังคือต้องเวียดนาม
ต้นกำเนิดมาจากเวียดนามไหมครับ
เอ้าอยู่ไทยมันก็เกิดได้เดะล่ะ
เกิดได้ตัวครับ
เออแล้วเป็นหยังคือว่าเวียดนาม
โอ้ยงงเลยว่ะงงเลยว่ะ ตักใจโอ้ย บาลางานคอนเสิร์ต
คือว่าที่หมดทีเดียวเลยครับ
บัวครับเมื่อกี้แตก
ไม่ไอเฮ็ดได้เบิ่ง
บัวครับเหลืออีกนิดเดียวเองครับ นี่
แค่นี้เหรอครับ อุ๊ย ครับ ประมาณ20 นาทีครับจับเวลาไว้นับ
1 2 3 4 5 6 7 8โอ้มาตำน้ำจิ้มกันครับขาดยังก็เนาะอุ้ย ขาดผักหอมครับพี่น้องเดี๋ยวไปรักเอาผักหอมแม่จักหน่อย
จะปากแห้ง เงียบ
หอมแห้ง
เงียบเงียบเงียบ
เอายักต้นดีครับ
เลยแต่บักอะไร
ว้าวเป็นหัวดีดี
เงียบเงียบ จะปากแห้ง
เอาซ้ำนี่แหละครับเอาบไดีใส่หลาย
โอเคไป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 
ปะครับ เอาพี่น้อง หลังจากไปรัด
เฮ้ย
ผักหอมแม่มา
เงียบเงียบแม่บ่อยู่
ซอยไปเลยครับน้องแม่มาหลังจากซอย นี่มันสินซอยไปแล้วเด้อครับ นี่ครับมาตำน้ำจิ้มกันเลยครับ พี่ครับ
พริก
ครับ
พริก พริก
โอ้คนละพี่ครับตำครับ
ให้บอกให้เลย มันล้างออกมาเนี่ย
โบรู้ครับไฟมันเองสิหรอครับเดี๋ยวมันก็ออกเอง
อาบน้ำบ่
ผมก็ถือมือนี่ไหมครับ
แม่นตี
แม่นครับ
ไอ้มาจากโรงเรียนทุกเทื่อมีแต่ขี้เต็มตัวอยู่เด้
ฮะ
แล้วมื้ออื่นแล้วมื้อต่อมาก็ยังเห็นอยู่คือเก่าเด้บ่อาบน้ำแม่นบ่
อาบครับ นะครับละเอียดแล้ว
ถูสบู่บ่
ถูครับ
อ้ายคือเห็นอาบ3วิแล้วฮ้องหาแม่เลยแม่
ไว้ห้องครับอย่างที่สองครับ
ถ้าเบิ่งยามมื้อแลงอ้ายสิรัก
ตาลปี๊บครับ
เฮ็ดแรงหลาย
บ่แห้งดอกครับ
<laughs>
อย่างที่สามครับ ปลาใส่หลายใส่หน่อยเข้มหน่อย ใส่หลายเข้มหลายบ่ใส่บ่เข้ม
ครับ
อย่างที่สี่
เออ ดีดเข้าตา ปิดแห้งหลาย
อย่างที่สี่ครับบักนาว สูตร ปลูก เอง
ปลูกเองติบักนาว
บัวครับ
ไปเอาของไผมา
ไปซื้อครับ
ซื้อนำไผ
<laughs> ซื้อน้ำไม่ออกครับ
อ๋อ
โอ้โห น้ำเยอะจริงๆ ครับโคเลครับ
เขาเรียกไปว่าหยัง
โคเลแปลว่าคนครับ คลิปนั่นก็บอกไปเลยเลยครับ
คลิปใด
คลิปหยังนี่พวกครับจำไม่ได้แล้ว
เนี่ยแสดงว่าท่านได้บอก
อย่างที่ห้าครับ
พงวิเศษ
ผงนัวครับ
พงวิเศษ
อย่าใส่หลายครับ
โอ้โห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 
เดี๋ยวคนหัวร่วง
มันเกินไปบ่ออกอีกออกอีก มันเอาเครื่องเดียวพอ เออมา บ่เล่นได้ล่ะ แน็กแน็ก
นี่นะครับแซ่บแซ่บแซ่บ โคเลครับอุ้ย ลืมไป
อันนี้เขาเอิ้นหยังทรพี
กับพี่ครับ
อ๋อ
อย่างที่โอครับ ใส่หัวหอมที่เขาซอยไว้
เอาคือบ่เห็นมีหัวเลย
หัวตาติ่งครับโอตาโต
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
น้ำขึ้นหน่อยแฮะ
ใส่บักนาวหน่อยบ่ บ่เผ็ด
แซ่บแล้ว
บ่เผ็ด
เดี๋ยวว่ามันหน่อยโหดไหม
อิหยังก็ใส่บักนาวอีกตั่ว
ใส่น้ำปลาอีก
นี่แหมบักนาวแหม
เพราะมันบ่เข้ม แต่ว่ามันสมโพด โอ้ เฮ้ ซิมครับ เป็นไงครับ ซิมทิปครับซิมทิป
เข้ม เข้ม
<coughs> พอดี
บ่เผ็ดบ่เผ็ด <laughs> เผ็ด
ตัดรสชาติด้วยบักนาวครับ
ตัดรสชาติด้วยบักนาวว่าซั้น
โคเลครับ
เอิ้นว่าคนบ่ได้บ่
บอครับ
เอ้า ความหมายเดียวกันบ่แม่น
ดีครับ
ดี
ตักด้วยถ้วยเลยครับ
เอาถ้วยนี้บ่
เส้นเหรอครับกับน้ำจิ้มกินครับ ไข่เป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ฮ้างฮังครับไปครับ
แดงแดงจึ่งครึ่งแปลว่าหยังภาษาไทย
กะ ภาษาไทยกะ
แม่น
แดงจริงคือ
แดงแดงแป๊ด
แดงแป๊ดไปครับไป ตักไข่โอ้ยโอ้ยไข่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 ไปตักไข่กันเลยครับไปครับ
เล่น
ไปครับ ไปกันเลยครับ
อุ้ย
<laughs> นี่ครับ ไป เลยครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
ไข่ครับ
ทางล่างแหม
ข้างหลังตัวอื่นมาไฟครับ
นี่แหมอันอิหยังแนวใส่
อ๋อใส่น้ำก่อนครับ
บ่แม่นเขาเอิ้นว่าหยังอันนั้นเขาเอิ้นว่าหยังครับ
เอียงครับ
อันนี้แหม อันนี้แหม
นี่ครับ
นี่แหม นี่
สร้างครับ
เออ ร้อนบ่นี่
บ่ครับ
ร้อน เอามือจิ้มเบิ่ง
บ่ครับ
เอาคือว่าบ่ร้อน
ลองเบิ่งบ่ล่ะครับ
ลองเฮ็ดหยังเนาะ อ้ายก็รู้ว่ามันร้อน
ลองบ่ละบ้องล่ะบ้องรอ
เออ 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 ย่อยใส่ตีน
ถืกดีครับ
ถืกตัวเนาะ
ถืก
นี่ครับ เออ
ลองบ่ล่ะ ลองบ่ล่ะ
อย่าครับ อย่า
โอ๊ยเจ็บ
ไปครับ
ไปครับ ไปกินกันเลยครับ โอ้ยเจ็บ ไปครับ บ๊ายบาย มาพี่น้องมากินกันเลยครับ
ครับผม อันนี้เขาเอิ้นว่าไข่ไก่
ไข่เป็ดครับ
โอ้ ขอโทษครับ
ไข่เป็ดครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่เป็ดเวียดนามนี่ครับโอ้
อุ้ย
หม่องนี้ก็เป็นหม่องแข็งๆครับ แซ่บ หม่องนี้ก็เป็นหม่องอ่อนๆครับ แซ่บ แซ่บคือกัน จิ้มน้ำจิ้มครับ เอาเข้าปากครับ แข็งสมจริงครับ
<laughs> เก่าไอ้ครับ <laughs>
เฮ็ดหยังครับ
หยังครับ
เอายำแหลกเลยเด้ครับ
อ้ายก็ยำแหลก
อ๋อ
อ้ายมักหม่องนี้มันบ่
นี่ครับ เอาไปเลยครับ
มึงหลาบ่มักบ่
บ่ค่อยครับ
อ้ายว่ามันแซ่บ เอ้า คือว่าให้อ้าย นี่ โตเป็ด
บ่มักครับ
เอา อ้ายก็บ่มักคือกัน
มักหม่องแข็งๆ
บ่
ครับ
อ้ายก็บ่มักเป็ด ไผสิกินก็กินเด้อ
แคบหมูครับ
แคบหมู
แคบหมี
มีแคบหมีอยู่ติ
มีดอกครับมีหมีในป่า
เฮ้ย
อุ้ย
บักหล้าเคยกินแคบงัวบ่
บอกครับ
อ้ายก็บ่เคยคือกัน บักหล้ารู้บ่ คนอิสลามบ่กินอันนี้เดะ นี่ไหม อืม เชื่อบ่
บอกครับ คนอิสลามเขาบ่กินหมู
แต่เขากินแคบงัว บักหล้าเป็นคนศาสนาหยัง
ศาสนาพุทธครับ
เหรอ
ครับ
เอาศาสนาพุทธท่องศีลห้าได้บ่
บอกครับ ต้องอย่าบอกครับ
ได้ครับ
ไปครับ
อืม ก็อ้ายท่องได้ไหม
ศีลข้อหนึ่งเขาห้ามลักทรัพย์แต่มีศีลข้อไหนไหมครับที่ห้ามรักคุณ
เย็ดเดา
นี่
<laughs> ในตู้เย็น
ในตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอ
เชดโด
ชีเดอ ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กเอาเรื่อง
แต่ไม่ได้ใส่
บุรุษครับ
เปิดยัง เปิดประตู
งงเลยครับ
เปิดประตู
เปิดได้หนังครับ
เอ้า
นี่ครับ
ก็สอนให้พ่อก็สอนเปิดประตูไง
ฟังไหมแล้วครับ ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
ก็เปิดประตู
เออครับ อะไรครับ
บักหล้าอิ่มไปอ้ายอิ่มแล้วเดะ
บอกครับ แป๊บหนึ่งครับ คำนี้คำสุดท้ายครับ
กินดีๆครับ เอ้า บักหล้ารู้บ่เป็นหยังมื้อนี้เราคือมากินอยู่นี่
เปลี่ยนบรรยากาศครับ
บ่
ยังครับ
ขี้คร้านออกไปนาครับ
รถน้ำมันเบิดครับ
<laughs> รถบ่มีน้ำมัน เอ้า แต่ว่าบักหล้าว่าคำเดียว ครับ
แข็ง
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับเมนูไข่เป็ดเวียดนามครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ